สวัสดีครับผมหยาจากเพจบ้านที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้พามาชมที่นานะครับผมติดทางสาธารณะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สอง งาน สี่สิบสาม ตารางวาครับ ระหว่างที่ดินนะครับผมไปหาเสาไฟฟ้าเนี่ย ระหว่างทางครับก็จะมี เพื่อนบ้านนะครับที่มาถม ที่ดินนะครับมาปรับดินนะครับ ขุดสระนะครับปลูกต้นไม้ ระหว่างจากที่ดินเราไปหาเสาไฟฟ้าเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด สี่ แปลงด้วยกันนะครับ ซึ่ง ดูได้ไม่ยากนะครับว่าแต่ละแปลงเนี่ยดึงไฟฟ้าเข้าที่ดินตัวเองแน่นอนนะครับ ก็ไฟฟ้าจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมส่วนแปลงนี้ก็กำลังถมนะครับขุดสระปลูกต้นไม้ แล้วก็มีบ้านหลังนี้นะครับที่มี เอ่อเพื่อนบ้านอยู่อาศัยประจำเลยนะครับผม ถัดมาอีกแปลงหนึ่งนะครับก็จุดนี้เนี่ยกำลังถม ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเสาไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ที่ดินเรามากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปตามที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นนะครับก็ ตอนนี้ห่างไฟฟ้าประมาณหกร้อยเมตร ถ้าเกิดทุกแปลงนะครับ ดึงไฟฟ้ามาหมดเลยเนี่ยก็จะห่างจากที่ดินเราประมาณไม่ถึงสองร้อยเมตรนะครับ ที่ดินนะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยเก้าเมตรลึกหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สิบเอ็ดไร่ สองงาน สี่สิบสาม ตารางวาราคายกแปลงจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทครับ แนวเขตดูง่ายมากๆเลยนะครับก็จะเริ่มจากซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปสุดฝั่งขวามือเลยนะครับ ส่วนที่นาตรงนี้นะครับผม ทางเจ้าของที่เนี่ย ไม่มีการเผานานะครับไม่มีการเผาต้นข้าวหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีการเผาฟางข้าวเลย แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าใช้มูลวัวตลอดนะครับ ซึ่งทำให้ดินร่วนซุยนะครับแล้วก็ อุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำบาดาลแถวนี้นะครับไม่ก่อยไม่เค็มนะครับค่า พี เอช เป็นกลางลึกอยู่ประมาณ สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าเมตรจนถึงหกสิบห้าเมตรนะครับประมาณนี้ เป็นที่นานะครับแต่ว่าไม่ได้ต่ำกว่าทางสาธารณะด้านหน้าเยอะนะครับก็ต่ำพอดีนะครับ ส่วนท่านใดที่จะมาพัฒนาที่ดินเนี่ยก็สามารถขุดสระนะครับแล้วก็ นำดินมาถมบริเวณที่เป็นจุดที่จะสร้างที่พักอาศัยได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองงบประมาณในการถมที่ดิน เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมก็ ส่วน location นะครับผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับสามารถโทรสอบถามหรือนัดชมที่ดินชี้แนวเขตได้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับผมถ้าจะนัดชมที่ดินก็แนะนำว่านัดล่วงหน้านะครับ ก็ขอจบการรีวิวนะครับผมแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ